สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักของครูทุกคนนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 12 นะคะพฤศจิกายน 2564 นะคะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ของวิชาประวัติศาสตร์ที่เราจะเจอกันนะคะ ในรูปแบบของคลิปการสอนนะคะ ของครูออกลับมาอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทบทวนความรู้เดิมกันไปนะคะ ผลก็คือนักเรียนเนี่ยก็ยังมีความรู้พื้นฐานเดิมอยู่เนาะครูก็สบายใจนะคะ เราไม่ต้องย้อนกลับไปเรียนเรื่องเดิมนะคะ <laughs> เราขึ้นเรื่องใหม่กันได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะครูจะสอนเรื่องอะไรนั้นนะคะลูกเดี๋ยวเรามาดูกัน ครูมีเพลงให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วนักเรียนช่วยกันฟังแล้ว ให้นักเรียนเนี่ยลองคิดตามเนื้อเพลงนี้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันนะคะว่ามันเกี่ยวข้องอย่างไรกับประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ในเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันนะคะ พร้อมแล้วเรามาฟังเพลงกันสบายๆนะคะ วันนี้นักเรียนนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครมีเงินออมก็ออมนะคะ ลูกแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะครูมีคะแนนพิเศษให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้กันนะคะแล้วก็เป็นเพลงใหม่นะคะ ที่เราก็อาจจะเคยได้ยินกันบ้างแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่ ครูออฟังแล้วครูออรู้สึกว่าบ่งบอกถึงความภาคภูมิใจนะคะ ที่เกิดเป็นคนไทยได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันต่อจากนี้นะคะ ว่าครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะอ่ะพร้อมแล้วนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ
ฮัลโหลแม่
เมื่อไหร่จะกลับบ้าน
ยังอะแม่ต้องอยู่ทำรายงานก่อนอะเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะออกไปแล้ว
ออกไปไหน
น่าจะไปที่ที่แบบเก่าๆโบราณโบราณนะแม่
ปลอดภัยหรือเปล่า
ก็กลัวนิดนึงนะแต่ว่าก็ต้องไปอะไปหาข้อมูลสักแบบนิดนึงอะไรเงี้ย
ระวังตัวด้วยนะ ดูแลตัวเองเยอะๆ รีบทำงานให้เสร็จแล้วก็กลับบ้าน
อืมอืม แม่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลก เอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดี มีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสานสร้างเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอง ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิด เมืองนอง
จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงนะคะที่มีชื่อว่าบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ เพลงนี้นะคะก็แต่งขึ้นมานะคะเพื่อให้ประชาชนชาวไทยเนี่ย เมื่อฟังแล้วนะคะก็ได้ระลึกถึงความเสียสละนะคะการสูญเสีย ของชาติในอดีตนะคะแล้วก็การที่บรรพบุรุษชาติไทยเราเนี่ยได้มีการเสียเลือดเนื้อนะคะเพื่อที่จะปกป้องความเป็นเอกราชของชาติไทยนะคะอันนี้ครูจะบอกให้นักเรียนรู้เลยนะว่าละแวกใกล้เคียงนะคะของประเทศไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นพม่านะคะเป็นมาเลเซียนะคะล้วนแต่ในอดีตเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกหมดเลยนะคะมีเพียงประเทศไทยประเทศเดียวนะคะที่เป็นเอกราชคำว่าเป็นเอกราชคืออะไรเป็นเอกราชก็คือปกครองตนเองโดยไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของชาติใดนะคะเราปกครองเองเรามีระบบการปกครองที่เป็นของตัวเองนะคะไม่ได้มีชาติไหนมาครอบงำหรือว่ามาปกครองเรานะคะ เราเป็นชาติที่ มีความภาคภูมิใจนะคะว่าเราเป็นชาติที่ดำรงไว้ซึ่งความเป็นเอกราชนะคะโดยที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยก็ได้เสียเลือดเนื้อนะคะในการปกป้องแผ่นดินไทยไว้นะคะให้ลูกหลานเราเนี่ยได้มีความภาคภูมิใจนะคะว่าเราเนี่ยเป็นเอกราชนะคะไม่เคยต้อง ตกไม่ต้องโดนผู้ใดนะคะมากดขี่ข่มเหงเราเนาะ คราวนี้นะคะในเนื้อเพลงนี้เนี่ยถ้านักเรียนฟังนะคะฟังแล้วนักเรียนก็คงจะทราบแล้วว่า ประเทศไทยเนี่ย เราเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันว่ากว่าจะเป็นไทยเป็นอย่างไรนะคะ กว่าจะเป็นไทยนะคะแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นเมืองที่ เป็นแคว้นนะคะเป็นเมืองเล็กๆน้อยๆนะคะแยกกันปกครองไม่ได้รวมกันแบบนี้นะคะไม่มีคำว่าประเทศไทยค่ะนะคะแต่ก่อนไม่มีคำว่าประเทศไทยเราไม่มีคำว่าประเทศหรือเขตแดนที่ชัดเจนนะคะเป็นเมืองเล็กเมืองน้อยแล้วก็กษัตริย์ก็ไปรบราฆ่าฟันกันมาเพื่อที่จะให้มีอำนาจนะคะแล้วก็ปกครองดินแดนที่ขยายมากขึ้นนะคะไม่มีการที่จะรวมกันแบบนี้นะคะในอดีตเนาะ นะคะเราก็ต้องไปรบไปแย่งชิงกันมานะคะแต่ พอต่อมานะคะเราก็ได้รวมกันเป็นปึกแผ่นนะคะเช่นเหมือนภาพนี้นะคะก็เป็นสงครามยุทธหัตถีนะคะที่ เกิดขึ้นเมื่อหลังจากการเสียกรุงครั้งที่1ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะพระนเรศวรมหาราชก็ทรงไปกอบกู้เอกราชนะคะโดยผ่านการ ใช้วิธีการต่อสู้นะคะ ยุทธศาสตร์การรบที่เรียกว่ายุทธหัตถีนะคะ พอมาในช่วงการเสียกรุงครั้งที่2เนี่ย เราก็ได้มีวีรชนนะคะเราเรียกว่ากลุ่มชาวบ้านบางระจันนะคะเกิดขึ้นนะคะเป็นชาวบ้านธรรมดาค่ะที่ช่วยปกป้องแผ่นดินชาติไทยเราไว้นะคะ แล้วเมื่อเราเสียกรุงไปนะคะคราวนี้เราก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ กรุงธนบุรีนะคะโดยพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะคะและดินแดนเราเนี่ยในอดีตเนี่ยนะคะนักเรียนคะ บรรพบุรุษของเราได้รวบรวมไว้กว้างใหญ่มากเลยค่ะลูกเนี่ยตามภาพเลยนะคะเป็นสีเหลืองนี่คือแผ่นดินไทยหมดเลยนะคะลูกแต่ต่อมาเนี่ยในสมัยการล่าอาณานิคมนะคะของชาติมหาอำนาจชาวตะวันตกนั่นก็คือฮอลันดาฝรั่งเศสนะคะอังกฤษเนี่ยเข้ามา ในการล่าอาณานิคมนะคะต้องการทรัพยากรนะคะของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือที่ตั้งของประเทศไทยเราปัจจุบันนี่แหละค่ะก็เลยมารุกรานนะคะชาติไทยด้วยกษัตริย์ไทยเนี่ยทรง ตอนนั้นนะคะก็อยู่ในช่วงรัชกาลที่4ที่5ที่6เนาะตอนนั้นเนี่ยพระองค์ก็ ทรงดำรัสนะคะว่าเรายอมเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่ไว้นะคะนะในตอนนั้นเราก็ยอมเสียส่วนน้อยๆนี้ออกไปนะคะจนเหลือเท่านี้นะคะจนเหลือไทยในปัจจุบันนะคะแต่พื้นที่ที่เรายังมีอยู่เนี่ยเราก็รักสามัคคีกันนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะแม้อาจจะเกิดปัญหาอะไรกันบ้างแต่เราก็ระลึกกันได้ว่าเราคือผู้ที่ ฝ่าฟันอุปสรรคมาตั้งแต่ในสมัยอดีตมาจนถึงปัจจุบันจนถึงความเป็นไทยในปัจจุบันนะคะแล้วก็ ส่วนดินแดนที่เราเสียไปเราก็ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะคะเรารักษาส่วนใหญ่ไว้นะคะส่วนที่เราเสียไปก็เป็นเพียงส่วนน้อยนะคะ ทำอย่างไรให้เราเป็นเอกราชนะคะโดยที่ไม่ต้อง อยู่ภายใต้อำนาจของชาติใดนะคะดังนั้นพระมหากษัตริย์ไทยก็เลยจำเป็นจะต้องสละในบางส่วนออกไปนะคะ นักเรียนค่ะมาดูต่อนะคะสำหรับบรรพบุรุษไทยนะคะที่ปกป้องชาติไทยนะสรุปแล้วที่ครูสอนนักเรียนมาทั้งหมดเนี่ย นะครูจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ใช่เรื่องความเป็นมาของชาติไทยนั่นเองนะคะแล้วก็เกี่ยวกับบรรพบุรุษที่ปกป้องชาติไทยนะคะในสำหรับป.3 เนี่ยเราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด4ท่านด้วยกันนะคะไม่ใช่เรียกว่า4ท่านสิ เขาเรียกว่าน้องพระองค์นี้นะคะคือพระบาทสม พระนเรศวรมหาราชนะคะอันนี้เป็นเท้า เป็น วีรสตรีนะคะวีรสตรีนะ ของอำเภอถลางนะคะจังหวัด ภูเก็ตนะคะเป็นท้าวเทพกษัตรีนะคะและท้าวศรีสุนทร นี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในคาบหน้านะคะนี้จะเป็นกลุ่มชาวบ้านบางระจันและพระยาพิชัยดาบหักนะคะ ทั้ง4ท่านเนี่ยทั้ง4กลุ่มเนี่ยค่ะหนึ่งนี่1กลุ่มเนาะนี่1กลุ่มหนึ่งคู่นะคะแล้วก็อีก2ท่านเนี่ย ท่านมี พระมหากรุณาธิคุณนะคะแล้วก็มีบุญคุณนะคะต่อประชาชนชาวไทยอย่างไรเดี๋ยวเราจะเรียนกันในคาบหน้านะคะแต่เมื่อเราดูแล้วที่ผ่านมามาดูไทยในวันนี้ค่ะลูกไทยในวันนี้เป็นอย่างไรเป็นที่ยอมรับระดับโลกค่ะ หลังอันดับที่1นะคะ4ปีซ้อนนะคะตั้งแต่ก่อนโควิดนะไม่ใช่ช่วงโควิดนี้เนาะตั้งแต่ปี 2018 19 20 นะคะ2017 18 19 20 นะคะ4ปีซ้อนนะคะที่ได้ตำแหน่งของเมืองที่น่าเที่ยวที่สุดในโลกนะคะหนูไม่ใช่ธรรมดานะคะลูก ดูซิเป็นที่ยอมรับระดับโลกเลยนะคะและเรายังมี บุคคลนะคะที่เป็นที่ยอมรับและไปเผยแพร่วัฒนธรรมนะคะโดยผ่านบทเพลงนะคะรู้จักพี่ลิซ่าเนาะลูกเนาะเนี่ยเห็นไหมวัฒนธรรมไทยนะคะดังไปถึงระดับโลกเลยเป็นที่ยอมรับระดับโลกเลยนะคะเรารวมทั้ง กิริยามารยาทของคนไทยนะคะที่สวยสดงดงามนะคะ มีการนอบน้อมถ่อมตนนะคะแล้วก็ นับให้เกียรติผู้อาวุโสกว่านะคะนี่คือ เอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะที่พอเรานึกถึงความเป็นไทยเราก็จะนึกถึงสิ่งนี้นะคะอาหารไทยอร่อยที่สุดครูก็กินมาหลายชาติแล้วนะคะก็เคยได้มีโอกาสกินไม่ว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นอาหารจีนอะไรก็มีโอกาสได้กินอยู่แต่ปรากฏว่าไม่มีอาหารชาติใดนะคะที่จะมีทั้งรูปรสกลิ่นเสียงรูปรสและกลิ่นนะคะขอไปรูปรสและกลิ่นได้อย่างสมดุลได้อย่างเท่ากับอาหารไทยรูปเป็นอย่างไรอาหารไทยก็จะมีการแบบประดับประดาตกแต่งนะคะมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะคะลูก มีการแกะสลักการตกแต่งสวยงามรูปรสรสคืออะไรรสชาติอร่อยกลมกล่อมนะคะจัดจ้านชัดเจนเลยแต่ละชาติแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันไปอีกแล้วก็รูปรสกลิ่นค่ะนอกจากรสชาติอร่อยแล้วกลิ่นยังหอมด้วยนะคะอันนี้คือวัฒนธรรมการรับประทานอาหารไทยอร่อยที่สุดในโลกนี้นะคะอันนี้คือความภาคภูมิใจที่เราระลึกได้นะคะในความเป็นไทยนะรวมทั้งคนไทยจะมีน้ำใจช่วยเหลือกันนะคะชาติอื่นเนี่ยเวลาเขาทักทายกันเนี่ย คุณเขาใช้คำว่า you ใช่ไหมyou you อย่างนั้น you อย่างนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ you หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นแก่กว่าอ่อนกว่านะคะอายุน้อยกว่าอายุมากกว่าอะไรเนี่ยเขาจะใช้สรรพนามเดียวกันหมดเลยแต่คนไทยเนี่ยเป็นชาติที่แปลกค่ะ ไปตลาดจะไปซื้อข้าวต้มมัดป้าป้า เป็นอะไรกันหรือเปล่าป้าคนนั้นเป็นน้องของแม่ไม่เป็นพี่ของแม่ไหมคะไม่อะค่ะแต่เรียกเขาเลยล่ะป้าป้าข้าวต้มมัดเนี่ยมัดเท่าไหร่คะวะ ใช่ไหมคะไม่มีชาติใดนะคะที่เขาเรียกสรรพนามกับคนที่ไม่รู้จักเหมือนกับเครือญาติได้เหมือนไทยนะคะและทุกครั้งที่ไทยที่ประชาชนไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยเกิดประสบปัญหาใดๆก็ตามเราก็จะช่วยเหลือกันนะคะ ในเช่นกรณีนี้ก็คือน้ำท่วมแม้กระทั่งในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะเราก็ช่วยเหลือกันไม่เคยทอดทิ้งกันอันนี้คือความเป็นไทยใน จุบันนะคะที่ได้รับการยอมรับจากสังคมโลกนะคะลูกคราวนี้มาภาระงานในวันนี้นะคะ ภาระงานในวันนี้นะคะคุณครูขอให้นักเรียนนะคะ สักครู่นะคะ ภาระงานในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวคุณครูมีแค่2ข้อเท่านั้นนะคะขอให้นักเรียนเนี่ย ช่วยกันนะคะ ไม่ใช่ช่วยกันสิขอให้นักเรียนคิดนะคะตามที่คุณครูสอนมาทั้งหมดเมื่อกี้นี่แหละไม่เยอะหรอกค่ะนิดหน่อยนะคะเป็นการเกริ่นก่อนเข้าเรื่องกันในคาบถัดไปเนาะ หากให้นักเรียนนะคะลองคิดดูที่ว่าถ้าหากนักเรียนจะคิดถึงประเทศไทยเนี่ยนักเรียนจะคิดถึงอะไรเป็นสิ่งแรกนะคะบอกมานะอาจจะ1ข้อ2ข้อก็แล้วแต่ ครูอนุญาตเต็มที่เลยนะคะเท่าไหร่ก็ได้ที่นักเรียนคิดถึงประเทศไทย นะคะประเทศไทยมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่ดีงามประเทศไทยมีอาหารไทยที่อร่อยประเทศไทยมีเมืองที่สวยงามประเทศไทยมีทะเลที่สวยที่สุดอะไรก็แล้วแต่ที่หนูคิดถึงประเทศไทยหนูจะคิดถึงอะไรถ้าหนูจะไปบอกชาติอื่นว่าประเทศฉันมีอะไรดีหนูจะบอกว่าอะไรนะคะนี่คือข้อที่1ข้อที่2ให้นักเรียนเขียนบรรยายความรู้สึกที่เกิดเป็นคนไทยนะคะ ขึ้นต้นครูขึ้นให้แล้วเดี๋ยวบางคนขึ้นไม่ถูกไม่รู้จะขึ้นยังไงครูขึ้นให้ว่าความรู้สึกของหนูแต่เป็นผู้หญิงก็แทนว่าหนูเนาะหรือผู้ชายบางคนจะแทนว่าหนูก็ได้อันนี้คุณไม่ว่านะคะความรู้สึกของหนูที่มีต่อคนไทย ที่ความรู้สึกของหนูที่ได้เกิดเป็นคนไทย หนูรู้สึกอย่างไรเหมือนครูออเนี่ยครูออจะมีความรู้สึกว่าที่ครูออเกิดเป็นคนไทยเนี่ยครูออดีใจมากเพราะประเทศไทยเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นทางทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ที่อยู่อาศัยนะคะก็สมบูรณ์คนไทยเนี่ยก็มีน้ำใจมีความเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะนะแล้วก็เป็นประเทศที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนนะคะเป็นประเทศบ้านเกิดของครูที่พ่อแม่นะคะก็อาศัยมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะคะสืบทอดกันมาเรื่อยๆนะคะถามว่าถ้าครูเลือกได้ครูจะไปอยู่ชาติอื่นไหมครูก็คงไม่ไปนะคะไม่ใช่เพราะว่าเรากลัวอะไรหรอกอาจจะไปเที่ยวไปอะไรได้อยู่แต่ให้ไปอยู่เลยคงไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเป็นคนไทยเรามีความเป็นไทยแล้วมีวัฒนธรรมของเรามีความคิดแบบคนไทยมีวิถีชีวิตแบบคนไทยนะคะดังนั้น จะไปอยู่ชาติไหนนะคะให้อุ่นใจเหมือนอยู่ชาติไทยก็คงจะไม่มีอันนี้คือความรู้สึกของครูสำหรับนักเรียนเนี่ยหนูจะเขียนบรรยายนะคะในความรู้สึกของหนูที่เกิดเป็นคนไทยอย่างไรนะคะก็บอกไปหนูดีใจที่เกิดเป็นคนไทยเพราะว่าเมืองไทยมีความสงบร่มเย็นมีความปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่เอาที่เป็นความรู้สึกของหนูครูออยากเห็นความรู้สึกของหนูนะคะที่มีต่อประเทศเรานะคะมีความภาคภูมิใจอย่างไรในที่เราได้เกิดเป็นคนไทยนั่นเองนะคะอันนี้คือภาระงานมีแค่2ข้อนะคะคงไม่มากจนเกินไปเนาะ ถ้าใครที่ไม่อยากเขียน ครูอนุโลมอีกไม่อยากเขียนค่ะครูขาอนุญาตค่ะอัดคลิปได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่อัดคลิปคือต้องเขียนนะโอเคเปล่าสามารถอัดคลิปบอกได้เลย สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง แสงเดือนค่ะ นามสกุลตะวันฉายค่ะ หนู เมื่อท่านหนูนึกถึงประเทศไทย หนูจะนึกถึงอะไร จุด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 ว่าไป แล้วก็หนูมีความรู้สึกต่อการเกิดเป็นคนมีความรู้สึกที่ได้เกิดเป็นคนไทย ว่าหนูมีความภาคภูมิใจ อย่างงู้นอย่างนี้ พูดไปเลย พูดได้ ใช้เป็นคลิปก็ได้เอาโอเคเปล่า อนุโลมสำหรับคนครูขาหนูไม่อยากเขียน โอเค แต่ถ้าสมมติว่าใครหนูเขินค่ะครูขาหนูไม่กล้าพูดค่ะ เขียนค่ะลูก โอเคนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูมาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งครูประจำชั้นเนาะ คราวนี้ภาระงานต่อเนื่องนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ที่เราเจอกันในวิชา ประวัติศาสตร์นะคะครูก็จะสอนนะคะเกี่ยวกับ พระมหากรุณาธิคุณนะคะของบรรพบุรุษของเรานะคะ ท่านหนึ่งนั่นก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ กษัตริย์แห่ง กรุงศรีอยุธยานะคะนะจะเป็นเรื่องราวที่จะเป็นอย่างไรนักเรียนสามารถอ่านหนังสือนะคะ ประกอบได้นะคะในหน้า 57 และ 58 นะคะ แล้วก็ฝากให้ดูการ์ตูนสนุกๆนะคะ ก้านกล้วยนะคะ จะมีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้นะคะลูกครูให้ดูก้านกล้วยเนาะถ้าใครสะดวกดูก็ดูนะคะ เดี๋ยวได้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการเรียนคาบหน้า ใครไม่สะดวกดูอันนี้ไม่เป็นไรนะคะโอเคนะสำหรับวันนี้นะคะก็ไว้เท่านี้นะคะ นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะ เรายังไม่เปิดเรียนเนาะเราจะไปเปิดเรียนกันอีกครั้งหนึ่งก็ตามกำหนดนะคะ คาดการณ์อาจจะเป็นไปอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะแต่คาดการณ์ว่าจะ1 ธันวาคมนะคะ หลายคนก็ถามมา คาดการณ์ว่า1 ธันวาคมเราจะเปิดเรียนนะคะ หากมีอะไรเปลี่ยนแปลงครูจะแจ้งเนาะนะคะ เดี๋ยวครูประจำชั้นก็จะแจ้งอย่าลืมนะคะทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูประจำชั้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นักเรียนขาฝากนิดนึงเรื่องการออมนะคะ หากถ้าวันนี้นักเรียนมีเงินที่สามารถจะออมได้ก็ออมแล้วก็บันทึกนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพส่งครูประจำชั้นนะคะ แต่ที่แน่ๆอย่างน้อยๆสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ ขอฝากให้ผู้ปกครองนะคะ ฝึกนิสัยการออมให้กับนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ย ได้ฝึกนะคะนิสัยของ ลักษณะนิสัยที่พึงประสงค์นะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวละค่ะถ้าลูกๆของท่านนะคะ มีนิสัยการออมนะคะ แล้วก็จะมีชีวิตที่มั่นคงในอนาคตเนาะฝึกไว้ตั้งแต่เด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ครูเอาไว้เท่านี้นะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ เจอกันครั้งต่อไปวิชาสังคมศึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ